ทศพล หิมพานต์ ศูนย์สิบล้าน หันขายลูกชิ้นเลี้ยงตัว ถ้าเอ่ยถึงนักร้องดังเจ้าพ่อเพลงแหล่ของประเทศไทย ต้องนึกถึงทศพล หิมพานต์ ที่ร้องเพลงและทำขวัญนาคจนมีแฟนเพลงรักใคร่มาโดยตลอด ที่เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจ พูดถึงชีวิตของตัวเองว่า ที่ผ่านมาเมื่อตนมีเงินก็อยากให้ญาติพี่น้องมีอาชีพมีรายได้ไปด้วย เพราะตนมาจากคนที่ไม่มีอะไรมาก่อน โดยทศพลเล่าว่า พอมีเงินก็อยากสนับสนุนพี่น้องครอบครัว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดยให้เงินไปลงทุน ทำอาชีพอาทิเช่น ออกรถให้ไปวิ่งขายซีดี วิ่งรถขายกับข้าว วิ่งรถตู้ ออกรถไถ สิบล้อให้พี่สาวลงทุนเลี้ยงวัวพันธุ์ต่างๆหลายร้อยตัว ก็หมดไปหลายล้าน พอมาทำวงดนตรีก็หมดไปอีก สามสี่ ล้าน คือหมด เรียกว่าลงทุนสูญเงินไปเกือบสิบล้าน เกือบแทบจะหมด แล้วตอนหลังพอมีงานใหม่ก็เก็บใหม่ ตรงนั้นหมดไปแล้วไม่ได้ว่าใคร จังหวะลูกชายเรียนจบ แต่เขาชอบทางนี้ ผมก็เลยเปิดร้านอาหารให้ประมาณ สอง ปีกว่าๆไม่ดี เลยไปปรึกษาเพื่อนที่นครสวรรค์ เขามีโรงงานลูกชิ้น ผมเลยให้ลูกชายไปเรียนกับเพื่อนเลย แล้วมาทำเอง ตอนนี้ได้ สาม ปีกว่าแล้วโรงงานลูกชิ้นหมูยอเราก็โอเค จริงๆ ก่อนจะมีสถานการณ์นี้ก็ทำโรงงานลูกชิ้นเล็กๆของครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ทำมาได้ สาม ปีกว่า เมื่อเสียงตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้วางแผนขยายโรงงานอยู่เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบกับชุมชนในเรื่องของกลิ่นแล้วก็เสียง สำหรับสูตรลูกชิ้นหมูต้องขอบคุณเพื่อนใจดีที่มอบสูตรทำลูกชิ้นให้ ตอนแรกก็ส่งลูกชายไปเรียนรู้อยู่ สาม เดือน พอเริ่มคล่องก็มาพัฒนาสูตรที่โรงงาน ไม่ได้อาศัยแค่ชื่อเสียง แต่ลูกชิ้นต้องอร่อยจริง ลูกค้าจะได้ติดใจ นอกจากนี้นักร้องดังเผยชีวิตครอบครัวยอมรับว่ามีลูกและภรรยาหลายคน ซึ่งมีลูกทั้งหมด แปด คน ส่วนภรรยามี ห้า คน แต่แยกทางกันไปแล้ว แม้เลิกลาไปเราก็ยังดูแลกันต่อไป ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการงาน และต้องยกให้เป็นราชาแห่งเพลงแหล่ของประเทศไทยอีกด้วยจ้า